คนส่วนใหญ่เวลาซื้อรถออกรถป้ายแดงมาเนี่ยพรบมีเลยนะ
อืม
ไอ้ประกันชั้นหนึ่งมีเลยนะ
ใช่ค่ะจากศูนย์
ประกันชั้นหนึ่งมีเลย พรบก็อาจจะมีควบไปเลย
อาค่ะ
นะครับแต่ว่าเวลาจะไปต่อทะเบียนเนี่ยทะเบียนเวลาขอทะเบียนบางคนก็ล็อกเลขอยู่ถูกต้องไหมเพราะทะเบียนรถอาจจะได้หลัง
ค่ะ อ๋อ
สมมติว่าได้ไปสักประมาณอีก3เดือนหรือ5เดือน
ค่ะ
5เดือนก็ได้ทะเบียนมาแล้วได้ป้ายขาวตอนแรกได้ป้ายแดงอยู่แต่วันที่ขับรถออกจากโชว์รูมเนี่ยต้องมีชั้นหนึ่งกับพรบ
ค่ะ อ๋อ
ไม่งั้นผิดกฎหมาย
โอเค
เพราะฉะนั้นคันนี้อาจจะมีพรบคันที่1เล่ม
ค่ะ
ฉบับที่1พอได้ทะเบียนปั๊บเนี่ยไปต่อเนี่ยปีแรกอาจจะไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีพรบอยู่แต่พอไปต่อในปี2อาจจะลืมนะครับลืมหรือว่าไปถึงปั๊บเอ้าไม่แน่ใจว่าต่อชั้น1ที่ปีที่แล้วนู่นมีพรบไหมหรือหาไม่เจอ
อืม ค่ะ
นะหาท่อนพรบไม่เจอก็ไปถึงปั๊บต่อทะเบียนเสร็จอ้าวก็ซื้อตรงนั้นเป็นด้วยเลยนะครับประมาณ600กว่าบาท656บาท
อืม อืม ค่ะ
นะครับวันนั้นก็เลยมีพรบ2ฉบับ อันนี้คือเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติ
อืม เป็นเรื่องปกติ
เพราะฉะนั้น 2ฉบับนี้เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ล่าสุดที่ฟังมานี่การมี2ฉบับนี้ก็ถือว่าดีนะไม่ได้เสียหายเพราะว่าทุกฉบับต่างทำงานเคสเนี่ยผู้ที่เสียชีวิตนี่เป็นผู้ประสบภัย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ถ้าพี่จิมอ่านข่าวมาละเอียดเนี่ยเพิ่มนิดนึงก็บอกว่า คือมีการ เหยียบเอารถเนี่ยขับเหยียบซ้ำ
เหยียบก่อน
ทำมาตกมาแล้วก็เหยียบซ้ำนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นตัวที่น่าสงสัยข้อนึงคือในรายงานใบชันสูตรนะครับการเสียชีวิตเนี่ยนะเหตุหรือว่าบาดแผลตามร่างกายเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับการเสียชีวิต
ค่ะใช่ อืมหมายถึงว่ามีแผลที่ไม่ควรจะเกิด
มีแผลที่เกิดแต่ไม่ถึงขั้นที่เสียชีวิต
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เสียชีวิตนี่อาจจะถูก
ค่ะ
วางแผนฆาตกรรมมาก่อนนะที่อ่านข่าวมาก็คือมีการให้ดื่มยาหรือดื่มน้ำอะไรนะครับมาก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอาผู้เสียชีวิตวางบนถนนแล้วก็รถคันไปเหยียบซ้ำนะครับ
อืม อืม สงสารมากเลยแบบโชคร้ายมากๆใจดำ
เป็นอะไรที่แบบ นะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหนะครับนะจริงๆก็นะครับก็เป็นข่าวดีนะครับถือว่ามันก็ทำให้เกิดความตื่นตัวนะครับเรื่องของการทำงานแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่มีการตรวจสอบนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการจับผู้กระทำผิดออกมานะครับ
มาก ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะเราก็เลยได้ความรู้ ส่วนที่1เพิ่มเติมคืออันที่1คือพรบสำคัญนะครับ
ค่ะ
หลายท่านอาจจะมีรถซื้อประกันชั้น1ชั้น2ชั้น3ประกันชั้น1คือ all risk คือคุ้มครองทุกกรณีใช่ไหมครับชั้น3ก็คือความรับผิดแล้วแต่ว่าภาคบังคับเนี่ยพรบต้องมีนะครับเวลาเกิดเหตุเนี่ยตัวพรบก็จะช่วยทำงานอย่างที่บอกนะครับไม่มีพรบมีชั้น1ส่วนที่ความรับผิดตัวแรกประกันชั้น1จะไม่จ่ายให้ก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม อืมเพราะว่าไม่มีพรบ
มันต้องไปเลือกจากพรบแล้วผู้ประกันคนนั้นเนี่ยคนขับรถคนนั้นต้องจ่ายนะครับ
อ๋ หมายถึงว่าถ้าเขาไม่มีพรบอย่างเงี้ยความรับผิดส่วนแรกเขาต้องจ่ายด้วยตัวเองก่อนแล้วถึงประกันถึงจะทำงาน
ใช่ ประกันชั้นหนึ่งถึงจะทำงานเพราะประกันชั้นหนึ่งมันจะทำงาน
อืม
คือประกันชั้นหนึ่งครอบคลุมเรื่องรถตัวเองอยู่แล้วมา
ค่ะ
all risk แต่ว่าผู้ประสบภัยจากรถเนี่ย
บุคคลภายนอก
มันจะถูกเรียกจากพรบก่อนแล้วประกันชั้นหนึ่งถึงจะตามเข้าไป
อ๋อ ค่ะ
นะหรือชั้น2ถึงจะตามเข้าไปหรือชั้น3ถึงจะตามเข้าไป
อืม
นะครับเพราะชั้น3คือความรับผิด นะครับเพราะทั้งหมดจะไม่ทำงานถ้าพรบคุณไม่มี
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ต้องให้เข้าใจนะเพราะเดี๋ยวครั้งหน้าเราน่าจะเชิญผอ.คบพ.มาคุยให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามุมนี้มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจและคนคิดว่าเอ้ยฉันมีชั้นหนึ่งแล้วพรบไม่มีได้ไม่ได้นะครับอันตรายมากเลยนะ
<chuckles> ค่ะ ใช่ ทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์คือรถทุกชนิดเลยนะคะ
รถที่ใช้เครื่องยนต์
อ่า
ในที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นแบบมีปัญหาพี่จิมรถที่แบบเขาใช้งานตามสวนยางอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถอะไรจริงๆใช่เขาไม่ได้ต่อทะเบียนไม่ได้ต่อพรบแต่ทุกคนเชื่อไหมว่าเวลามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
ผิดกฎหมาย พรบขาด ครับ ครับ
รถเหล่านี้ก็ไม่รอดเพราะเขาวิ่งในหมู่บ้านแล้วก็แบบโอกาสที่มันจะเกิดอ่ะมันก็เยอะทีเนี้ย
ใช่ ครับ ครับ
พรบตัวเดียวเนี่ยช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะนะเอาง่ายๆนะครับ
อย่างน้อย
ถ้าเกิดว่ารถเราขับรถเนี่ยแล้วมีผู้ประสบภัยจากรถของเรา
ค่ะ
นะครับแล้วเสียชีวิตเนี่ยพรบจ่าย 500,000 แล้วถ้าวันนี้ไม่มีพรบตกลง
ใช่ เราก็ต้องจ่ายเองอ่ะใช่ไหมพี่จิม
คือไหมครับผู้ ญาติทายาทก็ต้องมาเรียกร้อง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะมันก็บรรเทาความเสียหายส่วนหนึ่งได้แล้ว
ใช่แค่ปีละ600กว่าบาทเอง
นะครับ นะครับนั้นท่านก็ฝากไว้นะครับเรื่องพรบสำคัญแล้วก็รถพ่วงเนี่ยเห็นไหมเคยเห็นรถพ่วงใช่ไหมครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
รถพ่วงนี่จะมีพรบกี่ฉบับน้องอ๊อฟรู้ไหม
ไม่ทราบเลยค่ะ
<laughs> รถพ่วงมีพรบ2ฉบับนะตัวรถ1ฉบับและตัวที่ลากก็1ฉบับ
เอ้าเหรอคะ
พรบ2 ฉบับ2คันนะครับ
อ๋อต้องซื้อแบบเวลาเหมือนเราไปอย่างเงี้ยเขาก็จะออกพรบให้เราสอง
เขาต้องซื้อ 2ฉบับ
อ๋อ
นะครับเพราะว่าบางทีรถที่เป็นหัวลากก็ต้องมี2ฉบับเพราะหัวรถเนี่ยมีเครื่องจักรมันก็ไปของเขาเขาอาจจะถอดไปตัวรถก็มีส่วนตัวที่เขาลากก็ต้องมีพรบของเขา
แต่ อืม ค่ะ